สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับตินตั้นสองพี่น้อง
ดันต่อไม่นะ
วันนี้เราจะมาชิมรสชาติของโอรีโอกันครับ โอรีโอพวกนี้มาจากประเทศอื่นครับ หาซื้อที่ประเทศไทยไม่ได้ครับ มีทั้งสิบรสชาติครับ แล้ววันนี้เราจะมาชิมรสชาติแรกคือรสชาติ วิปครีมเค้กวันเกิดครับนี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวัดกันด้วยว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยครับแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ผมตัดแล้วนะครับ
ยิ้มหรือไม่ยิ้มก็ได้ อร่อยหรือไม่อร่อยลองชิมก่อนก็ได้
อันนี้ของน้องผมครับ อันนี้ของผมครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงมันหักจัง
ฮ่า
นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ
เฮ้เฮ้
อยากชิม กินก่อนด้วยต้อง อร่อยครับ อร่อยมากครับ มันรสชาติเหมือนแบบ เหมือนสปริงโก้ครับ
อืม
แล้วก็เค้กอะครับ
รสชาติมันไม่อร่อย
อร่อยมาก
อย่าเอา
ลองกัดสิอร่อยมาก ไม่กัด กัดเลยดิมันอร่อยจริง โอเคครับ
อื้อหือเสร็จเลย
อ่ะ รสชาติต่อไปครับ รสชาติที่สอง
เดี๋ยว
รสชาติ โอริโอรสชาติสตรอเบอรี่ครับ
ไหนชูให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่เขาอยากกินยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ
สุดเลยนะ
โอ้ย สำหรับผมผมได้กลิ่นกลิ่นโอ้อ้วกเลยครับ
กลิ่นเหมือนดอกพี่ของจริงเลยกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวให้โชว์เลย
แต่ต้นต้องชิมก่อนถึงจะ โชว์ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ
ถูกใจ
อืม
อร่อยมากเลยครับ
เนาะถูกใจทั้งคู่เลยเหรอคะ
สตรอเบอรี่ อร่อยครับแต่กลิ่นผมไม่ให้ผ่านครับ แต่รสชาติได้ผ่านครับกลิ่นคือแบบมันรู้สึกเหมือนผมกำลังดมอ้วกตัวเองอยู่
ไตตันไตตันให้ผ่านไหมครับ
โอเค ผ่านกลิ่นกลิ่นผ่าน
ไหนชูป้ายหน่อยทั้งคู่เลยให้อะไร
ให้ผ่าน ต่อไปรสชาติต่อไปคือรสชาติเบอร์รี่ครับ
สองสองนันรสชาติเบอร์รี่
เบอร์รี่เหมือนกันครับ
ของเรา ของละชาติ
อันนี้ผมแกะไม่ได้ผมต้องใช้กรรไกรครับ
ดงดงดงดูบู
โอ้ อ้าวมันจะหล่น ผมผมกำลังแกะอ๋ออันนี้มาสมอันนี้มาสมบูรณ์มากเลยครับอันสมบูรณ์ทั้งสองครับอ่ะ
ไม่เห็นจะแตกเลย อันนี้ใกล้จะแตกแล้ว
อ่าลองชิมเลยครับ
มันก็ มีก็
กลิ่นไม่เอากลิ่นไม่อร่อยครับ หมายถึงกลิ่นมันแบบ เหม็น
ไตตันว่าไงคะ
รสชาติของมันมันอร่อย ตรงนี้มันอร่อยมาก
ถ้าหนูไม่ชอบหนูก็วางไว้ในจานได้ลูก
มันอร่อยมาก
มันเปรี้ยวเหรอหรือยังไงคะ
ไม่อร่อยครับ รสชาติเหมือนกินอ้วกครับแต่กลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นดอกซากุระครับ ผมว่ากลิ่นให้ผ่านครับส่วน
อืม กลิ่น
รสชาติไม่ผ่านครับ
รสชาติผ่าน
สำหรับผม
รสชาติผ่าน
อืมไตตันชอบใช่ไหมคะ
ใช่ เขากินอันนี้ไม่ไหว กินมันไม่ไหว
อืมอ้าวต่อไปเลยค่ะ
รสชาติต่อไปครับ
เออต้องวางไว้ตรงนี้
รสชาติต่อไป รสชาติโยเกิร์ตครับ
ต้องวางตรงนี้
โยเกิร์ต รสชาติโยเกิร์ต
แน่
รสชาติโยเกิร์ต สำหรับน้องผม โอ้ยกลิ่นเหมือน มันกลิ่นเหมือนอ้วกเลยจริงๆกลิ่นเหมือนอ้วกมากกว่า นั่นแหละ
ที่มันขี้เลย
กินปั๊บ อยากอ้วก กลิ่นมิ้นท์อะ รสชาติมิ้นท์อะไม่เอาครับ
ไม่เอา
อยาก
รสชาตินี้ผ่านไม่ผ่านนะคะสองหนุ่ม
ไม่ ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านเลยใช่ไหม
กลิ่นก็ไม่ผ่านครับ
กินกินผ่าน
กลิ่นมันจะทำให้ผมจะอ้วกคือรสชาติไม่ผ่านเรามาชิมรสต่อไปกันครับรสองุ่นซากุระครับนี่ครับเดี๋ยวผมตัดนะครับ
ไอฉี่
อ่า เริ่มมามันแตกเลยอ่ะ อ่ะลงมา นี่ครับ คือ มันหน้าตาแบบนี้ครับ
ว้าว สีม่วงเลยเหรอคะ
สีม่วงเลยครับ
ไหนลองชิมสิ
ไม่อร่อย ฉันยังไม่อร่อย อันนี้ไม่ผ่าน ไม่อร่อย
กินผมไม่ผ่านครับแต่ รสชาติผมให้ผ่าน ต่อไปครับ ดาร์กช็อกโกแลตครับ
ตามจากนั้น
อ่า กลิ่นอร่อยมากเลยครับกลิ่นแบบ
เฮ้ยข้างหลังมัน
เหมือนน่ากินมากเลยอะ
กินกินข้างหลังมันเป็นแบบนี้ เป็นจีนะ
อร่อยครับ กลิ่นก็ดีครับ มันก็อร่อยเหมือนกันครับ อร่อยสุดๆเลย
รสนี้เป็นยังไงคะไททันรสนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่อร่อย อืมอร่อย
อร่อย
ถูกใจทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวชื่อสี่ชิ้นแล้ว โอ้ย
อ่า รสชาติต่อไปครับ รสชาติ มิ้นท์ครับ รสชาติชาเขียวครับ ผมพูดผิดครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมชิมเลยนะครับ
ชิมมันฮัลโหล
น้องผมไม่ค่อยชอบเขียวแต่ ผมยังไม่รู้นะครับว่าน้องผม จะชอบหรือเปล่ารสชาตินี้ อ่า คนละครึ่งกันก่อนครับ
กิน
ช็อกโกแลตได้ค
ไม่อร่อย ไม่อร่อย มันชาเขียวได้
ค่ะ
ไม่อร่อยตรงแบบ ตรงวิปครีม
เด็กกินชาเขียวไม่ได้นะจริงๆแล้ว
ผู้ใหญ่กินชาเขียวได้ ผู้ใหญ่กินชาเขียวได้
คือ ผมไม่ค่อยชอบอันนี้ครับไม่เอา
เจ้าเนี้ย
สำหรับวิปครีมไม่เอาครับ
เนี้ย
กินไม่เอาเหมือนกันครับแต่ แบบตรงตรงช็อกโกแลตตรงนี้ครับเอาครับอร่อยครับ
ไม่อร่อย
คือที่ผมไม่ชอบตรงนี้คือแบบมันรสชาติมิ้นท์ซึ่งแบบมันไม่มีรสชาติแล้วมันทำให้ปากผมเย็นและผมไม่ชอบปากผมเย็น และเดี๋ยวอันต่อไปคืออันนี้ครับ
เหลือแค่สามเหลือแค่สองอันแล้ว
ซากุระเกรปฟรุตครับซากุระเกรปฟรุต
ไม่เหลือแค่สองอันแล้ว ไม่เหลือแค่สองอันแล้วใช่ไหม
ลมตัด นี่น้องผม
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอายกขึ้นเลย
ไม่อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ใช่ อร่อยต่อไปใช่ไหม อะไรกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวสองรสชาติสุดท้ายซึ่งเดี๋ยวเรามาให้สองอันนี้สู้กันเราจะได้รู้ว่ามันมันผ่านหรือไม่ผ่านครับเริ่มจาก รสชาติพีชซากุระครับ ไม่ใช่สิครับพีชอุหลงครับ
บอม
ผมพูดผิด
บอม โอบอม
โอเค งั้นเดี๋ยวผมมันชิมเลยนะครับ
ไม่อร่อย ต้มแล้วกินมันไม่อร่อย ที่ชิมนี้ไม่อร่อยเลยใช่ไหม
ดมชิมแล้วก็ ชิมอีกอันไม่อร่อยเลยครับ ตรงนี้ไม่อร่อยครับและข้างในก็ไม่อร่อยเหมือนกันครับไม่เอาครับ โอเค รสชาติต่อไป รสชาติองุ่นพีช
เลอะเสื้อ เลอะเสื้อเลอะเสื้อ ทำไมเลอะเสื้อ
นี่ของผม และอันนี้สำหรับน้องผม
มันก็ไม่อร่อย ที่ อันนี้ก็ไม่อร่อยใช่ไหม หมดจานแล้วนะ เชิญจานแล้วนะ ดู
อันนี้ไม่อร่อยเลยครับ ทั้งหมดเลยครับ ในที่สุด
ปิกาปิกาปิ
เราก็กิน
ปิกา
ทุกรสชาติเสร็จแล้วครับ และรสชาติที่ผมชอบคือรสชาติ เค้กวันเกิดวิปครีมเค้กวันเกิด สตรอเบอรี่ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต
เอีย
ครับ
เอีย
สำหรับไตตันรสชาติอะไรที่เราชอบมากที่สุด
สตรอเบอรี่
อะไรอีก
และช็อกโกแลต
สำหรับแม่ผมแม่ผมชิมแล้วทุกอันอร่อยครับสำหรับผู้ใหญ่อาจจะแบบชอบทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่สำหรับเด็กก็แบบไม่ค่อยแบบชอบก็ได้นะครับ
ระวัง
อย่าลืมติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ใครที่อยากจะชิมโอรีโอที่เราชิมไปเมื่อกี้ สามารถหาซื้อใน Lazada หรือ Shopee ได้ค่ะ บ๊ายบาย